โอ้บางคนมองภาพออกเลย อันเนี้ย1 ถึง 7เนี่ยมันคือการเป็นอะไรคะ แสดงข้อความว่า สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6กี่บรรทัด7บรรทัด แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากให้แสดงสวัสดีครับ100ครั้งเนี่ย เราต้องเขียนโค้ดยังไง เราต้องเขียนคำสั่งยังไง100ทีนู่นน่ะใช่ไหมคะ เออนักเรียนว่ามันยาวไหม ยาว แล้วถ้าเกิดว่า อยากจะเปลี่ยนจากคำว่าสวัสดีครับ เป็นสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย เป็นไง ยาวอีก นั่งเปลี่ยนกี่ที อย่างอันเนี้ยแค่อันเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนจากสวัสดีครับเป็นสวัสดีค่ะกี่ที ตั้ง7ที นักเรียนว่ามันลำบากไหม แล้วถ้าเกิดนักเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์ สมมุตินักเรียนไปเขียนโปรแกรมอย่างนี้ นักเรียนคิดว่ามันจะมีวิธีที่ทำให้มันง่ายขึ้นไหม อุ้ยบางคนแสดงว่าเคยเห็น มีบล็อกคำนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคำว่า repeat ที่เพื่อนพูดถึงเนี่ย มันจะไปอยู่ในอะไรของเราหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยโปรแกรมเมอร์เขา